ตำนานพระเกจิ หลวงปู่ยิ้ม จันทโชติ วัดหนองบัว พระเถราจารย์แห่งจังหวัดกาญจนบุรี อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองบัว ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ท่านได้เป็นอาจารย์สอนด้านวิปัสสนาและคาถาอาคมให้แก่พระหลายรูปอาทิเช่น พระโสพลสมาจารย์ พระเทพมงคลรังสีเป็นต้น และหนึ่งในศิษย์ฆราวาสคนสำคัญของท่านนั้นก็คือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ครั้นเมื่อท่านอายุครบบวชก็ได้อุปสมบทที่วัดทุ่งสมอ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับฉายาว่าจันทโชติ เมื่อบวชแล้วก็ได้ร่ำเรียนอักษรขอมภาษาบาลี และด้วยความที่ท่านเป็นผู้ที่ชื่นชอบวิชาความรู้ จึงได้รับคำแนะนำจากพระอาจารย์แดงพระผู้สวดว่า ที่เมืองบางช้างหรือสมุทรสงครามนั้นมีพระอาจารย์เก่งๆอยู่หลายวัดที่มีวิชาแขนงต่างๆไม่ซ้ำกัน ท่านจึงได้ออกเดินทางมาที่เมืองบางช้าง ซึ่งท่านก็มีความคุ้นเคยอยู่แล้วตั้งแต่ครั้งสมัยที่ติดตามครอบครัวล่องแพไม้ไผ่ไปค้าขาย วัดแรกที่ท่านเข้าไปศึกษาก็คือ วัดบางนางลี่น้อย อำเภออัมพวา มีพระประหลัดทิม อุปัชฌาย์เก่าแก่ของวัดร่ำเรียนทางทำน้ำมนต์โภคทรัพย์ ซึ่งในยุคนั้นเชื่อกันว่าถ้าใครได้อาบน้ำมนต์ของวัดนี้แล้ว จากคนที่จนอยู่ก็จะรวย ถ้าเป็นขุนนางก็จะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ พระประหลัดทิมนั้นท่านมีวิชาทำผงทางเมตตามหานิยม และวิชาโหราศาสตร์ ฤกษ์ล่างฤกษ์บนต่างๆ แต่ในปัจจุบันวัดแห่งนี้ได้ถูกน้ำกัดเซาะตลิ่ง จมหายไปในแม่น้ำแม่กลองเสียแล้ว วัดต่อมาก็คือวัดดินโจรซึ่งต่อมาเรียกกันว่าวัดปากสมุทรสุคงคา ก็คืออยู่ปากอ่าวแม่กลองนั่นเอง ร่ำเรียนกับพระพ่วง ท่านมีวิชาทำธงกันอสุนิบาตสายฟ้าและพายุคลื่นลม ชาวเรือทะเลนับถือกันมาก วิชาหวายลงอักขระของท่านจะทำเป็นรูปวงกลม ว่ากันว่าเวลาขาดน้ำจืด ให้เอาหวายโยนลงในทะเล แล้วตักเอาน้ำภายในวงหวายนั้นก็จะได้น้ำจืดขึ้นมาทันที ส่วนลูกอมหมากคุยที่ลือชื่อ พระรูปนี้สำเร็จจินดามณีมนต์เรียกปลาเรียกเนื้อได้แบบพระสังทอง อาจารย์ต่อมาก็คือพระประหลัดวัดบางพรมอัมพวาเรียนทางมหาอุด ผ้าเช็ดหน้าทางมหานิยม เชือกคาดเอวถักเป็นรูปกระดูกงูกันเขี้ยวงาและคงกระพันชาตรี ท่านองค์นี้ย่นระยะทางได้ข้ามแม่น้ำลำคลองไม่ต้องใช้เรือแพ จากนั้นท่านจึงไปเรียนกับพระอาจารย์แจ้ง วัดประดู่อัมพวา ร่ำเรียนทางการแพทย์แผนโบราณ มีดหมอปราบปีศาจวิญญาณร้าย ทางมหาประสานเชือกคาดตะขาบไฟหรือไส้หนุมาน นอกจากนี้หลวงปู่ยิ้มยังได้ไปศึกษากับพระอาจารย์ในถ้ำพุพระหรือถ้ำขุนแผน พระอาจารย์ท่านนี้อายุ100 กว่าปีชำนาญอภิญญามีฤทธิ์ล่องหนหายตัวได้ ตามประวัติบันทึกของพระโสพลสมาจารย์ได้กล่าวไว้ว่า พระยิ้มท่านชอบทางรุกขมูลทุรงวัด เมื่อออกพรรษาแล้วก็เข้าป่าเจริญสมาธิในป่าลึก ท่านรู้จักภาษานก ภาษากา ภาษาสัตว์ป่าทุกชนิด จิตแก่กล้าจะทำเครื่องรางชนิดใดก็ขลังไปเสียทุกอย่าง